สวัสดีครับ กลับมาพบกับ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะเลสเตอร์ได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เรียกความมั่นใจได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีข่าวร้ายอยู่นะสำหรับเกมนี้ครับ เมื่อไอเดนแฮฟเว่นเจ็บไป เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันกับ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของนิวคาสเซิลก่อนละกันนะครับที่สามารถคว้าแชมป์นะครับระดับที่เรียกว่าได้ถ้วยเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายในพวกเขานี่ทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับ ต้องบอกว่านานมากๆในการเป็นแชมป์ fa cup ในปีนั้นนะครับ เอาชนะแมนซิตี้ไปได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไม่ได้มาล้ออะไรนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่านิวคาสเซิลเองเล่นได้ดีจริงๆครับ ในเกมที่เจอกับ liverpool นะครับ สามารถทำประตูได้ก่อนแล้วก็ทำให้เขาได้เปรียบนะครับ เอาละมาว่าถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ หลังจากเก็บ สาม แต้มได้อีกหนึ่งนัด ก็เป็นแมตช์ที่ควรจะต้องได้ สาม แต้มอยู่แล้วนะครับ ในการบุกไปเยือนในด้านของเลสเตอร์เพราะชั่วโมงนี้เนี่ยเลสเตอร์เองค่อนข้างจะมีปัญหาในทีมค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดย สิบเอ็ด ตัวจริงของแมนยูเนี่ยจริงๆตามคาดก่อนนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ แต่ว่าทางด้านของอโมริมก็มีการปรับบางตำแหน่งครับซึ่งในเกมนี้นะครับตำแหน่งตัวจริงเนี่ยผมยังเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับแน่นอนผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าในแผงหลังเนี่ยก็ใช้มาไทเดลิกนะครับขยับออกมายืนทางขวาบ้าง แล้วก็เอาวิกตอร์เนเลฟครับมายืนเป็นตัวประการหลังตัวในตรงกลางนะครับทางซ้ายเป็นไอเดนแฮฟเฟนนะครับส่วนคู่กลางเนี่ยแน่นอนครับคาซิมิโร่กลางสัปดาห์เล่นมาเต็มนะครับดังนั้นก็ต้องมีการปรับอูกาเต้กลับมาได้ในเกมนี้เนี่ยยืนคู่กับบรูโน่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับซ้ายขวาครับเมื่อแพทริกดอกูยังแบนอยู่ก็เป็นทางด้านของดาโลยืนซ้าย แล้วก็ทางด้านมาสวียืนขวานะครับส่วนตัวรุกก็เปลี่ยนมาใช้กานาโชมีฮอยลุนแล้วก็พัก Zirkzee เอาคริสเตียนอีริกเซนขึ้นไปเล่นตัวบนนะครับก็ผมว่าอาจจะปรับไปตามความเหมาะสมเรื่องความฟงความฟิตด้วยเพราะว่าเจอเลสเตอร์เองไม่ใช่งานที่หนักสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักเท่าไหร่นะครับก็เริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเองก็ทำได้ดีมากๆนะครับในเกมนี้เท่าที่ผมสังเกตก็คือในเรื่องของการเล่นไปตามสไตล์ของตัวเองครับแล้วก็ผมว่าบทบาทของแต่ละคนเนี่ยผมว่าตอนนี้ <coughs> เริ่มจะเข้าใจวิธีการของอโมริมมากขึ้นนะคือผมจะบอกว่ามันก็ยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเอ้ยเข้าใจระบบวิธีการได้พอสมควรนะครับก็อย่างลูกแรกนะครับถ้าผมมองในเกมนี้ชนะ สามศูนย์ เนาะถ้าเราดูไปทีละสเต็ปเนี่ยลูกแรกต้องบอกว่าทางด้านของบรูโน่เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เล่นดีจริงๆนะครับเป็นคนจ่ายบอลให้ทางด้านของลาสฮอยลุนแล้วฮอยลุนเองก็เรียกว่าประคองบอลผมใช้คำว่าประคองบอลจริงๆจับบอลไม่ดีนะถ้ามองจริงๆเนี่ยลูกแรกประคองบอลมาแต่ว่าสุดท้ายเขาจบด้วยขวาแล้วโอ้โหยิงคมกริบก็ถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาของฮาร์ลอสฮอยลุนละกันก็ยิงประตูได้ในที่สุดนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องที่แอบเซ็งนิดนึงก็คือในจังหวะที่ไอเดนเฮเวนไปเจ็บนะครับไปในช่วงครึ่งหลัง ไปปะทะนะครับกับแพสันดาก้าแล้วโอ้โหไปเจ็บเนี่ยผมเซ็งมากเลยนะ คือเฮเวนกำลังดีด้วยแต่ว่าช็อตไม่แน่ใจว่าอาการนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนลูกที่สองเนี่ยโอ้โหกานาโชนี่ยิงเข้าไปแบบสะเดาจริงๆก่อนหน้านั้นมีโอกาสแล้วฮอยลุนจ่ายล็อกเข้ามายิงซ้ายแต่ว่าติดล้ำหน้านะครับก่อนที่ สุดท้ายแล้วบรูโน่จะมายิงปิดท้ายนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ ไม่ได้ยากเย็นแล้วกันสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นเกมที่พวกเขาเล่นไปตามจังหวะ ไปตามวิถีฟุตบอลที่ควรจะเป็นนะครับเจอกับเลสเตอร์ไม่ได้มีในเรื่องของ ความกดดันอะไรมากมายนะครับเลสเตอร์เองเนี่ย แม้ว่า จะพยายามเล่นเกมของตัวเองได้นะครับอาจจะมีการเซตเกมมาโต้กลับ ได้หลายต่อหลายครั้งแต่ว่าแนวรับแมนยูก็เล่นดีนะครับรวมถึง ทางด้านของวิธีการของ แนวรับเนี่ยของเลสเตอร์มีปัญหาเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราไล่ไปจริงๆเนี่ยการที่ได้ประตูของแมนยูไนเต็ดเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากความผิดพลาดของเลสเตอร์ด้วยนะครับเพราะว่าเลสเตอร์เองเนี่ยค่อนข้างจะเปิดพื้นที่ พอสมควรนะครับแต่สิ่งที่เห็นเนี่ย ผมก็มองว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ถือว่าเจาะพื้นที่นะครับของทางด้านเลสเตอร์ได้ดีนะครับ อย่างลูกแรกที่ผมบอกไปเนี่ยจังหวะให้นะครับของบรูโน่เนี่ยถือว่าสายตาแหลมคมเฉียบขาดใช้ได้นะครับเพราะว่าให้มาปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทะลุไปถึงประตูเลยนะครับแล้วก็มันเกิดจากความผิดพลาดจากการสกัดพลาดนะครับ ของแนวรับของทางด้านเลสเตอร์อยู่แล้วนะครับพอสกัดไม่โดนปุ๊บเนี่ยบอลมันถึงฮอยลุนนะครับ ก็ถือว่าฉกฉวยโอกาสได้ดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาเป็นว่านะครับภาพรวมวันนี้ผม ไม่ไม่ค่อยจะมีอะไรที่จะมาติติงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนักครับ เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลเท่านั้นเองที่มีบางจังหวะนะครับที่มันอาจจะนำมาซึ่งการเสียประตูแต่ว่า ก็ยังไม่โดนในเกมนี้นะครับหลายๆจังหวะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเอ้ย มันยังไม่โดนจริงๆนะครับก็ถ้าไล่เรียงไปจริงๆเนี่ย สิ่งที่ผมจะบอกว่าเป็น key หลักๆแล้วกันที่ มันทำให้แมนยูไนเต็ดเล่นดีในเกมนี้ผมว่า ความนิ่งของบรูโน่ความเป็นร่างทองของบรูโน่ในช่วงนี้นะครับ เหมือนพออโมริมเนี่ยปรับแกมาเล่นในตัวผู้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัว ประมาณเบอร์แปดก็ตามเบอร์แกใส่เนี่ย ลงมาเล่นข้างล่างคอยเชื่อมบอลนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นของบรูโน่หลังๆก็คือในเรื่องของ การมีสมาธิกับเกมนะครับใจเย็นๆแล้วก็เล่นไปตามระบบระเบียบแล้วก็หาจังหวะจะโคนซึ่งบรูโน่เนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าไม่ได้มีเรื่องอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแกมักจะเล่นได้ดีอยู่แล้วนะครับซึ่งเกมนี้แสดงให้เห็นเลยอย่างอย่างลูกที่สองเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับก็คือแปะบอลปุ๊บให้บรูโน่อ่าบรูโน่แปะไปปุ๊บทางด้านกานาโชซัดเลยก็เป็นประตูนะครับส่วนประตูที่บรูโน่ยิงเนี่ย ผมว่าถ้ามันมีคนเปิดป้อนบอลแบบนี้บ่อยๆบรูโน่ก็จะมีโอกาสยิงนะครับต้องบอกว่าทางด้านของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่ ยิงไกลนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยลองส่องบ้างอาจจะมีอีริกเซน นะครับมีคาเซมิโร่บรูโน่ก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะนี้เราเห็นเลยว่า พอมีโอกาสตบมาให้เนี่ยเขาก็มีโอกาสซัดเข้ากรอบนะครับ ลูกนั้นก็ต้องชื่นชมดาโลด้วยนะเพราะว่า ปกติเราจะชินกับการที่ดาโลมันจะเปิดข้ามไปข้ามมาเนี่ย แต่เหมือนเขาจะเริ่มเข้าใจวิธีการในการที่ จะเข้าทำที่สุดท้ายได้มากขึ้นนะครับก็ทำให้ประตูที่สามมันเกิดขึ้นนะครับ ก็ชื่นชมบรูโน่ครับผมว่าถ้ายกให้เป็น Man of the Match เนี่ยผมก็ยังคงยกให้บรูโน่จริงๆนะเพราะว่า เป็น key เลยเพราะว่าลูกแรกแกก็จ่ายลูกสองแกก็จ่าย นะครับลูกสามแกก็ยิงนะครับดังนั้นโอ้โหไม่มีอะไรจะพูดว่าตอนนี้บรูโน่คือพึ่งงานคือตัวที่ ดีที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับทั้งเรื่องการทำประตูทั้งการมีส่วนร่วมกับประตูนะครับก็ ขอยกย่องให้แล้วกันนะครับทีนี้เนี่ย <coughs> ถ้าให้ผมไล่เรียงเป็นตำแหน่งตำแหน่งไปเนี่ย ภาพรวมนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าไล่เนี่ยการให้คะแนนนะอย่างทางด้านของโอนาน่าเนี่ย ผมว่าเกมนี้เนี่ย มันก็อาจจะยัง มีเรียกว่าจังหวะที่เปิดบอลไม่ดีบ้างจังหวะแต่สิ่งที่ผมชอบเลยนะคือบอลมาถ้ามันเล่นไม่ได้เตะทิ้งเลยมันจะเล่นไม่ยากนะครับ ซึ่งอ่ะวันนี้ก็มีประตูในเรื่องของการเซฟเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับก็ถือว่า ให้ไปสักเจ็ดคะแนนแล้วกัน แผงรับสามคนเนี่ยเอาจริงๆนะ ผมก็ยังชื่นชอบไอเดนเฮฟเว่นอยู่ดีเพราะว่า ผมมองว่าไอเดนเฮฟเว่นเองเนี่ยมีจังหวะการเข้าบอลการทำ อะไรกับบอลเวลาบอลมาถึงตัวเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเร็วไปนิดนึงเปิดครึ่งหลังมาเจ็บเลยนะครับก็อาจจะต้องไปลุ้นอีกทีว่า เฮ้ยจะมีการอัปเดตหายเจ็บมาตอนไหนนะครับ ส่วนมาไทเดลิกเองเนี่ยโอ้โหมีจังหวะบล็อก ลูกลูกหนึ่งด้วยนะครับที่ไป บล็อกแบบเต็มๆนะครับแล้วก็เป็นคนช่วย ทางด้านของลินเดเลิฟได้ดีนะครับไปบล็อกลูกยิงของโบนาโนเต้อะเท่าที่จำได้นะครับ ส่วนลินเดเลิฟเนี่ยโอ้โหผมว่าหนักแล้วจริงๆคือ แมตช์ก่อนนู้นน่ะในเกมลีกยังชมอยู่เอ้ยมันเล่นได้เว้ยพอมาอยู่เกมกับเลสเตอร์ผมว่ารั่วมากจังหวะแบบหลายๆครั้งเนี่ย ค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะครับก็ ถือว่าอ่ะลงมาไปก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยทางด้านของดาโลเองนะครับ มาชาวีเองผมว่าอยู่ในมาตรฐานนะผมให้ไปเจ็ดแล้วกัน ลินเดเลิฟเนี่ยผมให้ห้านะเดลิกผมให้ประมาณสัก แปดนะครับให้สักแปดนะครับ ส่วนด้านกลางเนี่ยบรูโน่ผมให้ไปเก้าแล้วเพราะว่ามีส่วนร่วมที่บอกไปสองประตูเป็นคนแอสซิสต์นะครับแล้วก็ยิงหนึ่งประตูถือว่าทุกอย่างบรูโน่ complete มากๆนะครับ ส่วนอูกาเต้ครับก็แสดงเห็นเรื่องเดิมนะครับในเรื่องการเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับในการแย่งบอลกลับมาผมว่าอยู่ในแนวทางที่ดีครับ เอาไปสักเจ็ดแล้วกันนะครับ ส่วนดาโลเองมีหนึ่งแอสซิสต์เนาะ แล้วก็ในการเล่นฝั่งซ้ายก็ถือว่ามีบทบาทในการเล่นเกมรับพอสมควรนะครับช่วย ทางด้านอีริกเซนในจังหวะบางจังหวะได้ดีนะครับก็ ทำให้ได้คะแนนในมุมผมเนี่ยผมให้ไปสักเจ็ดละกัน ส่วนอีริกเซนจริงๆผมว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงประคองตัวด้วยอายุอานามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะครับผมให้ไป สักเจ็ดคะแนนมีจังหวะเล่นบอลสั้นมีจังหวะ เล่น corner สั้นอ่ะที่เกือบยิงประตู หนึ่งศูนย์ ได้แล้ว นอกนั้นก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมทำให้เกมมันค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับ ส่วนทางด้านของกานาโชเนี่ยยิงประตูได้หนึ่งประตูก็ ผมว่ากานาโชช่วงหลังดีขึ้นในเรื่องของการไปพื้นที่ final third นู่นนี่นั่นนะครับ ทำให้จังหวะจะโคนดีขึ้นมามากๆนะครับก็ ผมว่ามีส่วนร่วมกับเกมดีนะครับให้หนึ่งประตูด้วยให้ไปสักแปดคะแนนเช่นเดียวกับราซุสฮอยลุนนะ ที่แม้ว่าช่วงหลังโดนวิจารณ์เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับ นี่คือ เรียกว่า ประตูแรกใน ยี่สิบสอง เกมของแกนะครับ ต้องถือว่าอึดอัดจริงๆสำหรับราซุสฮอยลุนนะครับยิงไม่ได้มานานมาก ยี่สิบสอง เกม ก็ภาพรวมถ้าไม่นับรวมจังหวะยิงประตูผมว่าก็ยังทำอะไรได้ไม่ดีมากจริงๆเกือบมีแอสซิสต์เนาะ ในจังหวะที่ให้กานาโชแต่ว่าลูกนั้นล้ำหน้านะครับก็เอาไปสักเจ็ดแล้วกันนะฮะเอาไปสักเจ็ดแล้วกัน นะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยตัวที่ลงมาซับลงมาอย่างทางด้านของโทบี้คลอเยอร์ ก็แทนไอเดอร์เฮฟเว่นก็เล่นได้ดีนะครับในตำแหน่งตัวรับฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนกาเซมิโร่เนี่ยลงมาก็พยายามช่วยบูโน่ได้ดีก็ตามสไตล์ครับเล่นได้นะครับ แล้วก็อย่างทางด้านคนที่ ได้ลงเล่นนะครับในวัย สิบเจ็ด ปีอย่างแฮร์รี่แอมาสครับแบ็กซ้ายโอ้ผมว่าผลงานดีเกินคาดนะสำหรับไอ้หนูดาวดาวรุ่งคนนี้ผมขอพูดหน่อยแล้วกันเฮดามาสเนี่ยลงมาเล่นในแบ็กซ้ายเนี่ย ผมว่ามันมันมีในเรื่องของพละกำลังเนาะเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังเป็นเด็กน้อย ลงมาเนี่ยโอ้โหผมว่ามันช่วยได้เยอะเพราะว่าแกมีเรื่องพละกำลังเรื่องการ cross บอลกล้าเล่นด้วย ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่แมนยูไนเต็ดน่าจะต้องปั้นได้ดีนะเพราะว่า วีแม็กฝั่งซ้ายตอนนี้เรามีแพทริกดอกูแล้ว ผมว่าลุคชอมาเลเซียเนี่ยผมว่าน่าจะไม่อยู่ในแผนการนำทีมปีหน้าแน่นอนนะครับแฮร์รี่อามาส เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผมในมุมของแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับ ดังนั้นต้องค่อยๆใช้ประคบประหงมผมว่าอีก ประมาณเกมที่เหลือเนี่ยของแมนยูไนเต็ดเนี่ย ในลีกนะผมมองว่าณตรงนี้ผมมั่นใจนะ กับ ยี่สิบเก้า นัด กับการมี สามสิบเจ็ด แต้มเนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย รอดแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่า น่าจะให้โอกาสดาวรุ่ง ลงสนามมาเรื่อยๆผมว่าเราจะได้เห็นอะไรที่ มันดีขึ้นนะครับมีตัวผู้เล่นสับเปลี่ยนในอนาคตแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนหลังเกมเองเนี่ย เราที่ผมไปเช็คดูนะครับ ก็ค่อนข้างจะมี feedback ไปในทางบวกนะครับโดยเฉพาะทางด้านกุนซืออย่าง ruben amorim เนี่ย ก็ออกมาชื่นชมหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านราซุสฮอยลุนที่เรียกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยกลับมาทำประตูได้แล้วนะครับก็เห็นบอกว่า เขาชมฮอยลุนนะครับว่าสำคัญมากสำหรับฮอยลุนนะครับที่กลับมาเสี่ยงทำสิ่งที่ควรจะทำนะครับช่วยเหลือทีมได้แย่งลูกบอลได้และยิงประตูได้ดีมากนะครับ น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับ ลาสมุทฮอยลุนมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของคนอื่นๆเนี่ยแกก็อาจจะบ่นนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของ ruben amorim เพราะแกว่า จริงๆก็แอบเสียดายนะเพราะว่าทีมกำลังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับชนะมารวดๆแล้วก็ กำลังอยู่ที่เรียกว่าหลายๆคนฟอร์มดีนะครับแต่ว่าก็มีโปรแกรม FIFA Day ก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ครับก็เห็นบอกเจ้าตัวเองก็จะมีการ เรียกว่าเตรียมนักเตะนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยก็จะมี ในเรื่องของการแบ่งกลุ่มผู้เล่นนะครับที่จะเรียกความฟิตกลับมานะครับ ก็เห็นบอกว่าจะมีผู้เล่นอย่างทางด้านเฮนแม็กควายนะครับคอบบี้เมนู ที่น่าจะเรียกความฟิตมาช่วยทีมในช่วงท้ายก็น่าจะมีโปรแกรมส่วนลุคชอเองเนี่ย ก็กำลังเต็มตัวมาแกก็บอกว่าเอ้ย ลุคชอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาเล่นช่วงปลายฤดูกาลเหมือนกันนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ย พวกอัลไทบายินเดียทอมฮีตันนะครับจอห์นนี่อีแวนส์อามัดเนี่ย ก็มองว่าน่าจะสองสัปดาห์นี้หลายๆคนที่ดีขึ้นนะครับก็น่าจะได้มีเรื่องของฟิตเนสเข้ามานะครับน่าจะดีขึ้น ก็เดี๋ยวดูครับแมนยูไนเต็ด วางแผนฝึกซ้อมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งคนแล้วกันผมไปดู feedback ของแฮร์รี่อามาสนะครับก็แบ็กซ้ายดาวรุ่งที่บอกไปนั่นแหละ ซึ่งเพิ่งฉลองอายุครบสิบแปดปีไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ลงเล่น ในช่วงนาทีที่หกสิบเก้าเนาะก็เจ้าตัวนะครับบอกว่ากล่าวกับแมนยูทีวีอ่ะก็บอกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อมากเลยนะครับตอนนี้ภูมิใจแล้วก็คิดว่าคนในครอบครัวก็คงจะภูมิใจเช่นกันที่เขาได้ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักทีนะครับ ก็เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาพัฒนามากขึ้นนะครับก็คือ ในเรื่องของเพื่อนๆพี่ๆที่ทำให้เขามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับแต่ละคนแล้วก็เขาได้สนิทกับนักเตะบางคนก็ทำให้ปรับตัวกับทีมได้เยอะนะครับอย่างที่บอกไปคนนี้เนี่ย ผมมองว่ามีอนาคตกับทีมได้นะครับถ้าดูแลกันดีๆเนี่ยผมว่าโอกาสที่ จะ เข้าหยับมาเป็นอะไรในอนาคตได้ ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนอาการอัปเดตหน่อยละกันผมไปพยายามไปไล่ดูนะครับอาการอัปเดตของไอเดนเฮฟเว่นเนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้ยังถือว่าอาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับไอเดนเฮฟเว่นเองเนี่ย ยังเรียกว่า ยังไม่ได้มีการประเมินออกมาสักทีเดียวนะครับว่าเอ๊ะ จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับไอเดนเฮฟเว่นเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยผมเชื่อว่า หลายคนเองเนี่ยก็มองว่าโอ้โหนี่คือคือตัวหลักเลยนะครับ ก็ณตอนนี้ต้องบอกว่า เป็นอาการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับแล้วก็รอที่จะ ใช้คำว่า ดูอาการอีกทีเพื่อรอยืนยันนะครับเขาตอนนี้เนี่ย เขาใช้ว่า unknown ก็คือยังไม่รู้จริงๆว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บที่เท้านั่นแหละ นะครับซึ่งทีมแพทย์น่าจะออกมาประกาศเร็วๆนี้วันสองวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรก็เอาใจช่วยกลับมาเล่นเร็วๆนะ แล้วแมนยูเองเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ณโมเมนตัมนี้เนี่ยถ้าเรียกกลับมาได้ผมว่าปลายฤดูกาลมีโอกาสขยับติดท็อป สิบ ได้นะครับอ่ะก็น่าจะพูดคุยหลังเกมกันสักประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ MY แมนยูกับต้อง พัทนีย์ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ